สวัสดีครับ รายการทุกทิศทั่วไทยมาแล้วครับ พบกับผมธีรนัยมีชัย รายการที่จะนำคุณผู้ชมไปพบกับเรื่องราวที่หลากหลายรอบเมืองไทย และไม่ไกลจากตัวคุณนะครับและเอาใจคนชอบกินไอศครีม แต่ว่าก็ห่วงสุขภาพกันด้วย ก็ต้องรู้จักกับไอศครีมข้าวกล้องงอกสูตรใหม่จากการคิดค้นต่อยอดวัตถุดิบในท้องถิ่นนะครับ ของสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังวิทยาเขตชุมพรเขตอุดมศักดิ์จังหวัดชุมพรครับ ต่อยอดจากการนำข้าวกล้องพันธุ์ดอกขาม ซึ่งเป็นพันธุ์ข้าวท้องถิ่นที่ปลูกกันมากในพื้นที่ของอำเภอท่าแซะจังหวัดชุมพรกันอยู่แล้ว เช่นเดียวกับสับปะรดที่ปลูกกันมากในอำเภอสวี รวมถึงกล้วยเล็บมือนางด้วย ซึ่งก็ปลูกกันทั่วไปที่ชุมพรนะครับ มาเป็นส่วนผสมทำไอศครีมนมสดเกรดชั้นดี 3 รสชาติด้วยกันนะครับ มีรสกล้วยเล็บมือนาง รสข้าวกล้องงอก แล้วก็รสสับปะรด นายสมพร นพเกื้อ อาจารย์สาขาวิชาสัตวศาสตร์ ภาควิชาเทคโนโลยีการเกษตร สถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบัง วิทยาเขตชุมพรเขตอุดมศักดิ์ จังหวัดชุมพร เล่าถึงผลงานในครั้งนี้ เพราะว่าต้องการจะเพิ่มคุณค่า เพิ่มอัตลักษณ์ที่แตกต่างจากไอศกรีมทั่วไปครับ โดยเฉพาะข้าวกล้องงอกที่ต้องนำข้าวกล้องที่เพิ่งจะสีมาใหม่ๆครับ แล้วก็ยังมีจมูกข้าวติดอยู่ มาผ่านกรรมวิธีแช่น้ำที่ได้คิดค้นวิจัยไว้แล้ว เพื่อให้ได้สารกาบ้า สารบำรุงสมองที่มีอยู่มากในข้าวกล้องงอก
เราก็มาทำการแช่น้ำนะแช่น้ำเป็นเวลา 4 ชั่วโมงอันนี้เป็นผลงานจากงานวิจัยว่าทำไมเราถึงต้อง แช่ที่ 4 ชั่วโมงนะเป็นช่วงที่เหมาะสมว่าถ้าเราแช่น้ำ4 ชั่วโมงนี่ก็จะทำให้การงอกดีนะฮะ
ส่วนเคล็ดลับรักษาสีสันของกล้วยสับปะรดแล้วก็ข้าวกล้องงอกให้มีสีสันสดใสคงเดิมนะครับ เมื่อนำไปผสมกับไอศครีม ก็ต้องนำทั้งหมดนะครับไปเชื่อมก่อน สีจึงสวยสดเหมือนเดิมนะครับ ซึ่งการใช้วัตถุดิบที่มีคุณภาพสูง แล้วก็เสริมคุณค่าทางโภชนาการด้วยพืชผลในท้องถิ่น จึงทำให้ผู้บริโภคสนใจอย่างมากครับ ขณะนี้ตั้งราคาขายกิโลกรัมละ 100 บาท โดยต้องสั่งขั้นต่ำ 5 กิโลกรัมขึ้นไปครับ อาจารย์สมพรยังบอกนะครับว่านี่เป็นบทบาทสำคัญของสถาบันการศึกษาในยุคปัจจุบันนะครับ เพราะว่าผู้เรียนแล้วก็สังคมต้องการผลสำเร็จซึ่งจับต้องได้ และใช้ประโยชน์จากสิ่งที่มีในชุมชนด้วยครับ